สร้างเส้นแต่ถ้ามีตัวข้างในมันแหลบในเนี่ย พอแหลบปั๊บมันเข้าโกลเลย ที่ของเรามันส่วนใหญ่พอ overlap ปั๊บตัวในมันรอ คือบางทีเนี่ยคำว่า overlap เนี่ย ต้อง เช็คครับ
ทีหลัง หายใจสักแป๊บนึงพอให้รู้สึกดีแล้ว ทำให้แรง
โอ้ย ตาย แต่เป็นพิษด้วย
จังหวะหายใจดี ใจดีพอหายใจดีปุ๊บ กั้นทีเดียว
Not no continue. Very good, very good.
ไม่หาความซื้อที่ยายแล้ว
พร้อมเล่นกับเขาพร้อมเล่นกับบอลครับ เร็วเร็ว ครับถึงหรือยังอ่ะถึงหรือยังมาร์คอยู่ไหน วัด ครับมาร์คอยู่ไหน มาร์คอยู่ไหน ช้าเหลือเกินไอ้มิง นึกตั้งนานแล้ว เปิด
แตะมาก่อนแตะมาก่อนแตะมาก่อนแตะมาแตะมาดู
โอเคเรียบร้อยเนาะ
ครับหนังสือมันไม่มีภาพภาษาอังกฤษ
อย่าไปแปลงครับแปลง
ได้ลูก
หน้าอย่างเดียวโอเค
นะพี่นายโอเคนะ
ถามว่า holiday หรือว่า hard work ผมบอก hard work ครับ
Thank you very much. Thank you. Thank you. ผ้า คนไทยเอาผ้ามา
ตอนนี้ประเด็นร้อนรออยู่ครับ
ก็เนี่ยก็ตกลงสรุปก็ตรงๆก็พูดตรงๆนะส่วนใหญ่ก็ จะให้ปอนเป็นคน ไปหานะ
ครับ
เมื่อวานพี่ก็ให้สัมภาษณ์ไอ้
ไทยลีกออนไลน์
สยามไอ้นั่นนะ
ไทยลีกออนไลน์ป่ะครับ
ใช่ไทยลีกออนไลน์นะ ก็บอกตอนนี้ก็มีคนในโพสต์มาอยู่5 คนนะฮะ5 คน แต่ว่าเราคุยกันแล้วว่าเราจะใช้ ไอ้คนไทยละเราไม่เอาละต่างชาติ แล้วก็ที่เหลือก็ให้ปอนไปพิจารณาเป็นขั้นแรกก่อน แล้วหลังจากนั้นให้มาเสนอเข้าบอร์ดก่อนมี12 คน นะแต่ทั้งนี้พิจารณาก่อนแล้วเข้าบอร์ดแล้วก็บอร์ดโอเคยังไงก็ว่า
คือตอนนี้มีกระแสว่าดุสิตเฉลิมแสนก็เป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นโค้ชนะครับ
อ๋อพี่ก็ให้สัมภาษณ์ไอ้นั่นไปแล้วบอกท่านเองก็เป็น1 ใน 5
อ๋อเป็น1 ใน 5ครับ แล้วจะได้เปิดตัวเมื่อไหร่ครับทีนี้
พี่คิดว่าอย่าง เร็วก็อาจจะเป็นก็ภายในเดือนนี้นะแต่อย่างช้า ก็ปิดเลขหนึ่งก็ยังโอเคทันอยู่
ท่านมีในใจมาเผยตัวย่อได้ไหมครับว่าเป็นใครครับ
ไม่ได้เลยครับตัวย่อเนี่ยอันตรายเลยครับให้ไปแล้วยุ่งเลย ยุ่งแท้ๆเลย
ย่อกับยุ่งในอันเดียวกัน
ย่อกับยุ่ง
แล้วมีผลต่อทีมไหมครับในการที่เปิดตัวโค้ชช้าเฮดโค้ชยังไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมถือว่าโค้ชปอนเนี่ยนะก็ทำได้อยู่แล้ว ทุกวันเนี่ยที่จะเอามานี่คือเอามาเสริมมาช่วยเท่านั้นเอง นะครับในด้านบารมีด้านอะไรเงี้ยนะ
เป็นไม่ได้ไหมครับถ้าหาโค้ชไม่ได้เลยพี่ปอนเป็นเฮดโค้ชไปเลยนี่มีโอกาสไหมครับ
เราเคยพูดไปแล้วนะว่าเราจะเอาคนมาร่วม เอาคนมาช่วยจำเป็นจะต้องเอามาก็ผมพูดไปแล้วถ้าผมไม่เอามาผมก็เสียคน ต้องเอามาต้องเอามานะฮะออกจากเราไปเนี่ยเพราะว่าเราเข้าใจกันนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรกัน แต่บางครั้งเลยเนี่ยอาจจะไปสัมภาษณ์ในลักษณะว่า แกคล้ายๆกับ ผู้ที่ลงนะครับก็ได้10 แต้มย้อนให้ฟังอีกครั้งนะได้10 แต้ม นิพนธ์ อ๋อคนส่ง วิทยา เดชาธร เอกสัน
แฟนบอลนี่ได้เฮกันในช่วงครึ่งแรกถึง3